เข้าห้องน้ำอยู่ครับ
นะ โอ้นี่ที่โชว์เข้าห้องน้ำสวัสดีค่ะม.1/1 นะคะเมื่อกี้ครูถามวรากรไปแล้วเนอะวรากรยัง Google Map ไม่ได้นะคะวรินทร์ส่งมาแล้วนี่โชว์ห้องน้ำมาอย่างห้องน้ำต้องใช้เรียนแทน เมืองส่งแผนที่ บ้านมาอย่าง
ส่งมาแล้วค่ะ
โอ้โหเลิศนะคะมีก็คือตอนนี้คือมีวรินทร์ขวัญเมืองส่งมาแล้วตอนนี้ก็คือวันนี้เรียน Google Earth เสียงครูจะขาดๆหายๆนิดนึงเพราะว่าแจ็ค เครื่องโน้ตบุ๊กโรงเรียนมันช็อตเนอะ นะเปลี่ยนหูฟังละ4อันละทีนี้รอคอมของครูซ่อม2เครื่อง อีกเครื่องหนึ่งซ่อมไม่ได้แล้วอายุเกิน11ปีและ12ปีอีกอันหนึ่งการ์ดจอสีมันเพี้ยนอะตอนที่สอนพี่ม.2 ก็ไปเปลี่ยนก็ใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่าการ์ดจอใหญ่มาก30นิ้ว ระหว่างซื้อใหม่กับ เปลี่ยนดีกว่า <laughs> ซื้อใหม่แพงกว่า อ่ะมาเดี๋ยวครูขอแชร์หน้าจอเลยนะคะ
อาจารย์คะ
นี่โชคมายังว่าไงลูก
อันนี้ซ่อนห้อง1/1ใช่ไหมคะ
ไงลูก ได้แต่ก็มาเรียนได้นะเรียนก่อนได้แต่ว่าถ้าเราเรียนวิชาอื่นอยู่ ขวัญเมืองดูตารางสอนบ้างแล้วหรือยังครูให้ตารางสอนไปแล้วใช่ไหม
ก็ดูแล้วค่ะเห็นครูเชิญนู่นก็เลยเข้ามาดูค่ะ
อ๋อเมื่อเช้าของมีประสบปัญหาในการเชิญครูเองแหละครู อบรมเมื่อเสาร์อาทิตย์ครูลองใช้ Gmail ส่วนตัวแล้วก็ Gmail ของโรงเรียนเปลี่ยนโปรไฟล์เปลี่ยนอะไรเงี้ยแล้วก็เมื่อวานลืมเปลี่ยนสลับเป็นเมลของโรงเรียน ก็เลยกดด้วยเมลส่วนตัวก็เลยจะเข้ากันไม่ได้ นะก็เลยเปลี่ยนลิงก์ใหม่เมื่อกี้นี้ ถ้าว่างก็เรียนได้เลยนะพี่โชคมายังครับ เข้าสู่โหมดแล้วนะครับครูจะถามว่าเราส่งงาน Google Map แผนที่หน้าบ้านยัง แชร์หน้าจอความจริงวันนี้จะปิดหน้าจอนะคะวันนี้แต่งตัวสวยแค่ ไม่ปิดดีกว่าปิดหน้าจอเผื่อจะทดสอบดูว่าอาจจะ เสียงมันจะได้ไม่กระตุกไม่อะไรอย่างเงี้ย นะมันจะได้ ของครูจะได้ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะแชร์หน้าจอตัวเองด้วยแล้วก็แชร์อะไรหน้าตัวเองให้นักเรียนดูแต่ถ้าปิดกล้องมันอาจจะเร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวครูแชร์หน้าจอเลย ก็ นี่ นะในม.1/1 Facebook กลุ่มนะใครยังไม่ได้เข้า Facebook กลุ่ม ก็เชิญเพื่อนเข้ามาได้เลยนะ ที่อยู่ในห้องเราเท่านั้นนะเข้ามาได้นะคะทุกคนเป็นแอดมินเนี่ยค่ะ เข้าสู่วันที่1ว่าม.1/1 วันที่17สิงหาคม 8:30 ถึง 10:20 นะคะวิชาโซเชียลมีเดียม.1 นะคะ เรียนรู้การใช้งาน Google Earth นะสอนการใช้งาน Google Earth เบื้องต้นครูก็ส่งลิงก์ไป นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ตลอดเวลานะเข้า YouTube แล้วก็ไป search หาอาจารย์ท่านอื่นได้เผื่อจะเข้าใจมากขึ้น อันนี้แบบสอนเร็วมาก 4 นาทีเราก็ นี่เห็นไหมรอแป๊บหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเราได้ยินหรือเปล่า ได้ยินไหมคะวรินทร์ได้ยินคลิป YouTube ไหม
ไม่ได้ยินค่ะ
อ๋อถ้าไม่ได้ยินไม่เป็นไร เราไปเปิดดูเอง Google Earth เป็นโปรแกรม Search ผ่านดาวเทียมนอกโลกแล้วก็ Search เข้าไปในรูปStreet View 2 มิติ 3 มิตินะคะที่ เราจะได้แต่ในประเทศเราใช่ไหมคะ Google Map เอ้ย Google Map ก็ไปต่างประเทศได้แต่อันเนี้ยสามารถไปสถานที่ท่องเที่ยวได้ทั่วโลกเลยนะคะ คือถ้าเราเรียนจากมือถืออะเข้าใจเลยนักเรียนต้องโหลดแอปมาเพราะว่ามือถือมันจะ รันโปรแกรมได้ทีละโปรแกรมเพราะว่าโปรแกรมมือถือมันเครื่องเล็กใช่ไหมอย่าง ถ้าเครื่องคอมของครูถ้าเราเปิดเรียนปกติมันก็พอเราลงอันเดียว Google มันก็มาพร้อมหมดเลยนะ นะคะใน Play Store หรือนะหรือของเราแหละ นะ อันที่สอง ของครูไมค์ พี่ไมค์จริงๆด้วย อาจารย์สอนสังคมนะ 4 3 เอียด ถ้าเหมาะกับ ทำ ในเครื่องคอมแต่นักเรียนอยากจะดูนักเรียนลองไปดูละเอียดค้นแบบของอาจารย์ไม้เนี่ย ได้ ในมือถือถ้ามันรองรับนะ นี่ หนึ่ง การใช้ Google Map ชั่วโมงที่แล้ว ไม่ทันนะ ละเอียดเลย ละเอียดมาก นะคะ คำสั่งให้นักเรียนค้นหาสิ่งมหัศจรรย์ของโลกหรือสถานที่ท่องเที่ยวที่นักเรียนอยากไปเที่ยวนะคะแคปหน้าจอสถานที่ที่นักเรียนค้นหาด้วย Google Earth ระบุชื่อสถานที่นะคะแล้วก็ส่งมาที่เมลของครูนะคะถ้าทำด้วยเครื่องคอมก็กด Print Screen แล้วก็เซฟลงเครื่องนะคะแล้วค่อยแนบ นี่ฟีเจอร์ใหม่ของ Google นะ เลือก มีโม่ปะการังนะ ก็กดที่ปุ่ม9ปุ่มนะคะ ไปที่ Google Earth นะถ้าไม่มีก็โหลดแอปขึ้นมาแยกต่างหากได้เลยนะคะลูก ใน Play Store ของเรา นี่จะเป็นรูปโลกสีฟ้าแบบนี้นะคะกดเข้าไป แล้วก็รอแป๊บหนึ่งมันจะประมวลผลเพราะว่ามันเป็นภาพ3มิติ นะคะถ้าทั้งโลกเลยจะเป็น3มิติมันหมุนได้แต่ถ้าเราเอาคนสีขาวไม่ใช่สีส้มแล้วเนาะปล่อยลงไปมันก็จะเป็นภาพ2มิติไปสถานที่ที่เรา จะไปเที่ยวที่นั่นนะ รอแป๊บหนึ่ง ก็โหลดนานนิดหนึ่ง เน็ตเร็วก็จะโหลดเร็วเน็ตช้าก็จะโหลดช้านี่อันนี้เป็น3มิติเราก็ไปเที่ยวได้ทั้งโลกเลย ข้างจะบอก กดนะคะมีทั้งปักหมุด ที่วาดเส้นรูปร่างอะไร ถ้า A O No A No A A U S C A เจอโคแลนส์ ของอเมริกา อ่ะ นี้เราหมุนรูปโลกเนี่ยนี่ หมุนได้เลยเลื่อนไป เลย เลื่อนเข้าไปดูได้นะ ในโทรศัพท์ไม่รู้กดยังไงน่าจะแบบกดหมุนหมุนเลื่อนเลื่อนไป มันจะมีปุ่มให้ นี่เราก็จะเดี๋ยวเราไปหา นี่ประเทศอะไรเนี่ย อะไร อ่ะ ไหม นี่เจอแล้วใช่ไหมนี่แผลขวานทอง ไหนจังหวัดสุพรรณ นี่จังหวัดสุพรรณ ซูมเข้าไปอีก ซูมเข้าไป ดู เทศบาลเมืองสุพรรณ ถ้าเราซูมอย่างเงี้ยมันไม่เห็นใช่ป่ะโอ้เห็นแล้วบ้านใคร เนี่ยค่ะ ขาย นี่นักเดินทางสำหรับเราจะดูทิศดูอะไรพวกนี้รายละเอียดปักหมุดไว้ นะคะดีใจจังเลยคนละเจอเลยอันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เราพิมพ์แล้วก็เจอ แบบว่ามีคนเคยเข้าไปสถานที่นั้นแล้วเรากดอันนี้มันก็จะไปได้เร็วนะคะ โครงการอันนี้โครงการเราปักหมุด รูปแบบแผนที่ วัดระยะแผนที่ไอ้ด้านล่างนี้เอาไว้ เราเรียนพวกภูมิศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์อาจจะให้เข้ามากดปุ่มนี้แต่ของเราเรียนคอมใช้ปุ่มค้นหาพอหาสถานที่พอนะคะหรือใครชอบก็ไปเรียนในระดับมหาลัยได้ภูมิศาสตร์นะก็มีให้เรียนเดี๋ยวนี้เราก็ต้องดูแผนที่เป็นนะพยากรณ์สภาพอากาศได้ด้วย อ่ะเราจะไปพิพิธภัณฑ์มังกรสวรรค์ใช่ไหม พิพิธภัณฑ์ ลูกหลานพันมังกร นี่เจอแล้วลูกหลานพันมังกรนี่กดค้นหาปุ๊บมา เราก็ ครูไม่ได้เอามือไปกดอะไรเลยก็จะเจอเลยเนี่ยปักหมุดมังกรสวรรค์นี่ก็มีคน อธิบายไว้อยู่ มังกรสวรรค์สร้างขึ้นตามความ ปล่อยนี่ เลย เรากดแล้วมันจะ รอ โอ้ ข้างหลังแล้วว่าเนี่ย หลังรั้วเดินออกไปก่อน ออกข้างไหน วิวใหญ่ ไม่ได้มันนี่ เลื่อนออก มาข้างๆ ได้หรือเปล่า ไม่ก็ค้นใหม่เมื่อกี้นี้ A A นี่ ตรงปักอยู่ตรงนี้ใช่ไหม หลังคนให้ตรง หลานพันมังกร เมื่อกี้ออกนอกรั้วไป เอาออกนอกรั้วอีกแล้ว สงสัยมันไม่ให้เข้าอ่ะเนี่ย หนึ่ง เอาไหม ต้องปักหมุดละมั้งนี่ปักหมุด นี่ตัวมังกรเนี่ยเราเห็นเลย ตรงเนี้ยมันใส่ลงไม่ได้ นี่ก็ลงไม่ได้นะ รอซูมเข้าไปก่อนแล้วค่อยปล่อยคน ถ้าแบบซูมจากหลังคาแล้วมันจะไม่เข้าไปในรั้ว จะหายาก เข้ามาแล้ว นี่ พี่บุญ คุณพี่บุญได้โพสต์ไว้ นะโอ้เห็นนกด้วย เดี๋ยวขยับไป ตรงนี้หน่อย ชัดๆนี่ สร้างไม่เสร็จ เห็นแล้วเห็นยัง เขียนใกล้เชีย เนี่ยค่ะ นี่คือการค้นหาเราจะ ค้นหาชื่อที่นั่น เอ๊ะอันนี้อยู่ในจังหวัดเราใช่ไหมในประเทศเราไปภาคเหนือไปเลย พระธาตุ ดอยสุเทพเราต้อง พิมพ์คำค้นก่อนว่าเราจะไปไหนต้องพิมพ์ให้ถูกหรือไปใน Google ก่อนไปหาคำค้นก่อนสถานที่นั้น นี่พระธาตุดอยสุเทพ ค่ะ กดค้นหาเห็นแล้ว เห็นแล้ว ซูมเข้าไปลูก ก่อนแล้วค่อยปล่อยคน เมื่อกี้เลยมันก็อาจจะอยู่ในป่า ได้ เอาแป๊บหนึ่งด้านล่างมันจะประมวลผล ขออนุญาตครูเข้ามา ธาตุดอยสุเทพ ภาสกรม.1 หรือม.2 เข้ามา ว่านี่เราไม่ต้องไปเลยเราเห็นเลยนี่ ไปไหนอีก ภาสกรคือคนถ่ายภาพ ไปไหนอีกเดียวไปเที่ยวไหนดี ภาคใต้ไปไหน พีพีไปทะเลกัน เกาะพีพี เที่ยวทะเล ตอนนี้แบบฤดูมรสุมพายุเข้า แต่ว่าอันนี้มันเป็นภาพเก่าเมื่อ30 ปีที่แล้วนะเราเข้าไปได้เลยนี่ ตรงนี้มันก็จะอธิบายมี เกาะมีความยาวเท่าไหร่ เอ่ย กดปุ๊บ อ้าว นี่เหรอ แป๊บหนึ่ง นี่เราจะต้องลงทะเลตรงนี้ นี่ลงทะเล เพื่อเห็นทะเลสวย น้ำใส นี่ เกาะพีพี ได้แค่นี้ พีพีเล ไล่เล สวยอะเนี่ย เลย ภาพที่คนปักหมุดและถ่ายภาพไว้เนี่ยค่ะ เกาะพีพีนี่นักท่องเที่ยวก็มาดำน้ำ เลยไปเที่ยว เดี๋ยวมา ใต้ อีสานไปไหน อ่ะพระธาตุพนม โอเคพระธาตุพนม search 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 ส้มตำพระธาตุพนม พระธาตุ ได้ โอ้ ไปกัมพูชาดีกว่า ไปนครวัดแล้วกัน เราพิมพ์อะไรมันก็จะไปเนี่ยตามสถานที่นั้น กัมพูชาและเป็นสถานที่ใหญ่ที่สุดในโลก สถานที่สำคัญนะ ปล่อยมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าจะได้เห็นข้างหน้า สวนนครวัด เป็นสี่เหลี่ยมเป๊บ ศิลาแลงนะ ไอ้น้องๆพีระมิดนี่นางอัปสร นครวัดค่ะ นครวัดเลย ไหนอีก ไปฟูจิไหมประเทศญี่ปุ่น นี่ภูเขาไฟฟูจิ search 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 นี่ ตอนนี้ปะทุอยู่หรือเปล่า แต่ญี่ปุ่นภูเขาไฟใต้น้ำนะที่อยู่ใต้ทะเลอ่ะ ก็จะเกิดคลื่น ภูเขาเลยน่ากลัว นี่อ่ะ จะเป็นจุดชมวิวตรงนี้ search ฮาคูสเดะ ภูเขาไฟ ไม่มีข้อมูลที่นี้ก็จะเลยไม่ได้ อยู่ตรงไหนดี ต้องอยู่แถวบ้านคนนี่แหละ ปึ๊บ ตรงนี้จะเห็นไหม ปึ๊บ ไปดิ อันนี้แหละ หน่อย อีก กดปุ๊บเดี๋ยวมันจะไปอีกทวีปหมดเลย USA ปึ๊บอนุสาวรีย์เสรีภาพมาแล้ว ก็กด นิวยอร์ก ไกลๆหน่อยวางนี้แต่มันจะเห็นมุมเงยมองไม่เห็น นี่อยู่กลางน้ำเลย นะคะ อ่ะพอได้แล้วให้กดแคปหน้าจอ <coughs> ขออภัย กด print screen หรือแคปหน้าจอนะคะ ลงเครื่อง อย่างน้อยสัก 2-3 สถานที่ นะครูเอาอ่ะอันนี้แล้วกันของครูต้องเซฟลงเครื่องก่อน นะ เทพีเสรีภาพอเมริกา ใช่ไหม ไปไหนอีก ไปเกาหลีไหมเกาะ เจจูไปดูดิเป็นยังไง เมื่อวานลองไปพีระมิดไปไม่ได้อะเมื่อก่อนไปได้แต่นี้ภาพแบบมันปิด ไปฮะ กดปล่อยไปตอนนี้ประเทศเกาหลีนะ ปึ๊บ บนรถบนถนน เป็น ไป วัด เทียมแม่ ไม่รู้ว่าจะเห็นภูเขา พระพุทธปุษยคีรีสุวรรณภูมิ เนาะ มันเป็นเมื่อก่อนนะไม่รู้ว่า แล้วหรือยัง ตรง ผามังกรบิน ทำฮวงจุ้ยเยอะเลยดูจะเป็น นี่ เอา หมุนรอบก่อน โอ้ยยังแกะไม่เสร็จเลยค่ะ เป็นเนินหินอยู่ในนี้ถ้ำ นี่อยู่ตรงนี้ เราเดินไป ไหนดี นะ เปลี่ยน ได้แล้ว นะ ไปที่ Gmail ของเรานะคะ ปุ่ม ใหม่ ที่ซองจดหมายวิชาส่งมาแล้วทางเข้าหน้า เนาะ ภาพบ้านเมื่อ10แล้วบ้านยังไม่ได้ปลูกเลย ได้ก็ไป ทางอลิสาส่งมาแล้ว โรงเรียนก็ได้ นี่โอ้โหมาเพียบ เขียนไม่แน่ใจว่าของเราเป็น เครื่องหมายบวกหรืออะไรเปล่าของครูนี่อัปเดตใหม่เป็นนี้แหละเขียนอีเมลเห็นปะเป็นปากกา พิมพ์ KR U อันนี้ของครูนะ แล้วก็ ส่ง สถานที่ท่องเที่ยวเราไปที่ไหนมาบ้าง ออกไปอเมริกาใช่ไหม ชื่ออะไร ชาย เด็กหญิงม.1/1ใช่ไหมคะแล้วก็กด แทรกรูปภาพ ที่เป็นรูปภูเขา เดี๋ยวครูเนี่ย กดแทรกภาพที่เป็นรูปภูเขานะคะ เลือกรูปภาพ ถ้าครูไม่ใช้หูฟังนักเรียนจะชัดเลย แล้วก็ไปเลือกของเราแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะเราก็ไปดูรูปภาพนะมีเกาะพีพีเกาะเจจูเมื่อวานไปไอ้นี่ด้วยชเวดากองมาเทพีเสรีภาพเขาทำเทียม กด ใครไปเที่ยวที่ไหนเยอะๆก็แคปมาส่งให้ครูดูเยอะๆเลยก็ได้ หรือว่าอย่างน้อย 2-3 ภาพมาและกดส่งเนี่ยค่ะ เนี่ยก็ส่งมาชื่ออะไรเด็กหญิงเด็กชายอะไรครูก็เปิดดูเนี่ยค่ะ ก็ครูก็จะให้คะแนน นะคะเสร็จแล้ว Google Earth ไม่ยากเลย นะ เดี๋ยวขอหยุด นะ หนึ่ง ไหน มีใครจะให้ครูอธิบาย แผนที่บ้านสวัสดีจ้ายงยุทธเพิ่งเข้ามา พอเวลาจะคุยกันเรียนขอเสียบหูฟัง พอจะ เข้าใจและทำได้ไหมวรากรพอทำได้ไหม Google Earth พอทำได้ไหมคะ Google Earth วรากร บรินทร์พอทำได้ไหม
ทำได้ค่ะ
ยงยุทธพอทำได้ไหมคะ มา
เพิ่งเข้ามาค่ะ
เพิ่งเข้ามาค่ะ งั้นก็เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังนิธิโชคพอทำได้ไหม
ได้ครับ
วรากรยังไม่ตอบครูเลย เข้าไปใน Google Earth เราโหลด Google Earth มาเพื่อที่เราจะได้หาแผนที่ได้เร็วขึ้น ตอนแรกว่าจะทวนให้วรากรเรื่อง Google Map เดี๋ยววรากรไปดูของเพื่อน เมื่อวานดีกว่าของเก่าๆคลิปเก่าๆอ่ะเดี๋ยวครูส่งไปลองไปเปิดดูเนาะเดี๋ยวจะได้ทำได้ นะยงยุทธเอ้ยเพิ่งมา เดี๋ยวค่อย มาเรียนพร้อมกับ วันพฤหัสก็ไม่มีแล้วนู่นห้อง4เลยของห้องเรายงยุทธเรียนไปแล้ว นะเมื่อกี้นี้ห้อง1ป่ะห้อง3เรียนอีกทีวันไหน เมื่อวานเรียนไปแล้วก็ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ อีกแค่นี้ก่อนนะลูก นะเดี๋ยวครูเตรียมสอนห้อง2นะ ในหนังสือเรียน นะเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังเอา จ้าสวัสดีจ้า